อึดแฮงอยากแฮงยากแฮงแค้นเด้อเงินล้านก็จักสิหาไสมาใช้เพิ่นลูกหลานก็บ่ได้ไปโรงเรียนเรียนก็หัว
การแก้ไขปัญหาความยากจน และจะให้เกิดความยั่งยืนตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ จะต้อง ใช้ภาคีเครือข่ายที่เป็นคนในพื้นที่ เป็นพี่เลี้ยงนะครับในการ ช่วยดูแลสามเกลอแก้จนคนลำทะเมนชัย ก็คือใช้บทบาทของผู้นำในพื้นที่นะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านอสมนะครับ แล้วก็เป็นญาติของผู้ป่วยนะฮะมาเป็นเป็นเป็นแนวคิด
ในการทำงานเราได้ประสานงานทั้งอำเภอพื้นที่และครัวเรือนกันอย่างใกล้ชิด
เราจะใช้ข้อมูลจาก ที พี Map แล้วก็ ไทย คิว เอ็ม นะครับ ในการแมปข้อมูลกัน นะครับ ในการ เข้าไปดูแล
จากการเข้าไปวิเคราะห์ศักยภาพตามสี่ทอ เพราะว่าครัวเรือนนี้มีศักยภาพพัฒนาได้ เราจึงเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาทักษะของการปลูกพืชผักสวนครัว ส่งเสริมในเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือน
พบเด็กน้อยว่าเด็กน้อยบ่มีใบเกิด โรงเรียนก็บ่ได้ เข้านำหมู่ไปปรึกษาทางอำเภอ ทางอำเภอก็ว่าให้ตรวจ ดี เอ็น เอ จะค่อยจะได้ถ่ายบัตรประชาชน ก็เลยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เฮ็ดบัตรประชาชน ก็ได้เข้าโรงเรียน
ในเรื่องของพัฒนาอาชีพในเรื่องของให้ เมล็ดพันธุ์ผักนะครับเพื่อปลูกกินเองภายในบ้าน แล้วก็สารชีวพันธุ์ได้แก่ น้ำจุลินทรีย์น้ำหมักอะไรต่างๆเพื่อเป็นปุ๋ย
ให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการธนาคารโคกระบือนะครับ โดยปศุสัตว์ได้แจก กระบือจำนวนหนึ่งตัวให้กับทางเกษตรกรเพื่อที่นำไปเลี้ยงเพื่อที่ขยายพันธุ์เลี้ยงลูกต่อไปนะครับ
นะคะได้เจอปัญหาคือครัวเรือนไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ ก็ได้ลงไปให้คำแนะนำนะคะ ดูแลทั้งเรื่องด้านสุขภาพนะคะ ตลอดจนการเข้าถึงของด้าน บริการของทางสาธารณสุขนะคะ
แต่ละฝ่ายเพิ่นก็มาซอยปลูกผักเลี้ยงควาย หลานก็ได้บัตรได้ไปโรงเรียนดีขึ้นหลาย
จากการที่แต่ละหน่วยงานภาคีภาคส่วนเข้าไปร่วมพัฒนา เราได้มีการจัดเก็บข้อมูลจปฐครัวเรือนนี้อีกครั้งพบว่าครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปี
ต้องขอบคุณทีมงานการแก้ไขปัญหาความยากจนของอำเภอลำทะเมนชัยที่ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ในฐานะที่เป็นข้าราชการคนหนึ่งนะครับและเป็น ผู้มีที่มีหน้าที่ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ